วัดหนองป่าพง เมย์เชื่อว่า FC บางท่านเคยได้ยินชื่อวัดแห่งนี้แล้ว และบางท่านอาจจะเคยได้มาทำบุญที่สถานที่นี้แล้ว บางท่านอาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่ยังไม่เคยได้เดินทางมา รวมถึงเมย์และทีมงานที่มาที่นี่เป็นครั้งแรก จึงถือโอกาสนี้เป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกท่าน เพื่อสะสมเสบียงบุญ ใน EP นี้เราจะไปเรียนรู้ค้นหาประวัติความเป็นมาของการก่อตั้ง และผู้ก่อตั้งวัดหนองป่าพงคือใคร ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน FC ใหม่โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือน ของช่อง GM-May88 Channel เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรา สำหรับท่านที่กดให้แล้ว ทางทีมงานขอขอบพระคุณมากค่ะ เมย์ขอเริ่มการบรรยาย ประวัติการก่อตั้งวัดหนองป่าพง และผู้ริเริ่มก่อตั้งวัดหนองป่าพง เพื่อเป็นวิทยาทาน โดยย่อพอสังเขปดังนี้ค่ะ วัดหนองป่าพง เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2497 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้น 4 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง โดยพระโพธิญาณเถร หรือหลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง ตั้งอยู่บ้านโพงสว่าง หมู่ที่ 10 ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โบสถ์รูปทรงแปลกตาของวัดหนองป่าพงกับปรัชญาหลวงพ่อชาสุภัทโท แนวความคิดในการสร้างโบสถ์วัดหนองป่าพง ที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับตะภาพน้ำนั้น หลวงพ่อชาสุภัทโท มีแรงบันดาลใจตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อบวชเป็นพระภิกษุใหม่ๆ กล่าวถึงสมัยนั้น หลวงพ่อท่านรับกิจนิมนต์ไปร่วมงานบวชหลายต่อหลายวัด แต่ละวัดก็มีโบสถ์ที่เล็กเหลือเกิน ญาติโยมที่มาร่วมงานบวชก็เข้าไปในโบสถ์ได้นิดเดียว ญาติโยมที่มาร่วมงานบวชทุกคน อยากจะเข้าไปร่วมพิธีในโบสถ์เพื่อที่จะเห็นว่าทำอะไรบ้างและในพิธีมีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่มีโอกาส เพราะว่าโบสถ์มีพื้นที่ไม่เพียงพอ หลวงพ่อท่านจึงเริ่มมีแรงบันดาลใจนับจากนั้น และได้คิดเอาไว้ว่า ถ้าท่านมีโอกาส ท่านจะสร้างโบสถ์ให้ใหญ่ ให้กว้าง ให้เห็นกันทั่วไป ให้เย็นสบาย ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องอบอ้าว จากแนวความคิดของหลวงพ่อชาสุภัทโท ที่กล่าวว่า โบสถ์คือบริเวณ หรืออาคารที่พระสงฆ์ใช้เป็นที่ร่วมทำสังฆกรรม ให้สร้างพอคุ้มแดดคุ้มฝน ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องประดับให้สิ้นเปลืองแต่อย่างใด หลวงพ่อชาจึงวางหลักเกณฑ์ในการสร้างอุโบสถให้กับสถาปนิกผู้ออกแบบดังนี้ ให้ตั้งอยู่บนเนินดินคล้ายภูเขา พื้นโบสถ์ยกลอยสูงขึ้นจากพื้นดิน ส่วนที่ลอยนี้จะใช้เป็นถังเก็บน้ำฝนขนาดใหญ่ ให้เข้ากับธรรมชาติมากที่สุด เรียบง่าย แข็งแรง ทนทาน ประหยัด ให้มีขนาดกว้างใหญ่ สำหรับพระภิกษุใช้ร่วมลงสังฆกรรมได้อย่างน้อย 200 รูป ให้มีเครื่องตกแต่งสิ้นเปลืองน้อยที่สุด ไม่ควรมีช่อฟ้าใบระกา ไม่ต้องมีผนัง ไม่ต้องมีประตูหน้าต่าง และฝนสาดไม่ถึง รูปแบบภายในของอาคาร ได้นำเอาส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมพื้นเมืองทางอีสาน เข้ามาผสมผสาน เพื่อเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ทางวัฒนธรรม เสาอาคารและผนังบางส่วน ประกอบด้วยเครื่องปั้นดินเผา จากบ้านด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมา โดยมอบให้อาจารย์พิษ ป้อมสินทรัพย์ เป็นช่างปั้นและเผาสุก ภาพปั้นมีทั้งหมด 8 ภาพ เป็นภาพเกี่ยวกับปูชนียสถาน ที่สำคัญทางพุทธศาสนาของประเทศไทย 4 ภาพ และเป็นภาพปั้นแสดงเรื่องราวของหลวงพ่อที่กำลังธุดงค์อีก 4 ภาพ จึงทำให้โบสถ์หลังนี้มีความแตกต่างจากโบสถ์ทั่วไปดังนี้ พื้นอาสนะอยู่บนเนินดิน สูงจากระดับพื้นดินเดิม 4 เมตร ตัวโบสถ์สูงจากเนินดิน 17 เมตร เป็นทรงแหลมหลังคาเป็นโดมสูง ด้านหน้าหลังคา 3 ชั้น ด้านหลัง 2 ชั้น ใต้โดมเป็นที่ประดิษฐานพระประธานหลังคาคอนกรีตเปลือย ภายในเนินดินใต้โบสถ์เป็นถังน้ำขนาดใหญ่ 2 ถัง ขนาดกว้าง 5.5 เมตร ยาว 5.5 เมตร สูง 3.5 เมตร ทั้งสองถังจุน้ำรวมกัน 211,750 คิวบิกเมตร มีน้ำเพียงพอใช้ตลอดฤดูกาล มีอาสนะขนาดใหญ่ 3 อาสนะ มีพื้นที่ทั้งหมด 160 ตารางเมตรไม่มีฝาผนัง
ไม่
ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง และไม่มีเครื่องประดับลวดลาย ลดค่าใช้จ่าย การก่อสร้างมุ่งประโยชน์ใช้สอยเป็นสำคัญ การไม่มีฝาผนังนั้นทำให้ทุกคนได้มองเห็น และมีความรู้สึกว่าได้เริ่มพิธีกรรมในโอกาสต่างๆด้วยสายตาได้ ทำให้เกิดความปลื้มสบายใจ เพราะได้พบเห็นพิธีกรรมต่างๆนั้นเอง และแล้วหลวงพ่อท่านก็ได้สร้างโบสถ์ตามแบบที่ได้เคยคิดเอาไว้ สมดังปรัชญาและเจตนารมณ์ทุกประการ เมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2517 ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา จากสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเสด็จแทนพระองค์ โดยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในพิธีตัดลูกนิมิตอุโบสถ วัดหนองป่าพง วันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา นิมิตในภาษาบาลีแปลว่า เครื่องหมายการฝังลูกนิมิต ซึ่งเป็นการแสดงเครื่องหมายของสีมา หรือเขตปัจจุบันนิยมใช้ก้อนหิน หรือศิลาเป็นลูกกลมๆ จึงเรียกว่าลูกนิมิต การฝังลูกนิมิต ผูกสีมา ตามพระวินัยพุทธบัญญัติ จึงเป็นการกำหนดเขตสังฆกรรม สร้างโบสถ์ สร้างวัดให้มีฐานะสมบูรณ์ ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เพื่อเอื้อประโยชน์แก่ศาสนกิจ หอระฆัง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของหอฉัน ขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 15 เมตร บนยอดหอระฆัง ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2514 เสร็จเรียบร้อยเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2517 ตามผนังประดับด้วยภาพปูนปั้น เรื่องราวพุทธประวัติ และสัตว์ที่มีอยู่ในป่าตามธรรมชาติของวัดหนองป่าพง เช่น ไก่ป่า กระรอก กระแต ตะกรวด อันเป็นความคิดของหลวงพ่อชาสุภัทโท กุฏิของหลวงพ่อชาสุภัทโท ภายในเขตบริเวณวัดหนองป่าพง มีทั้งหมด3หลัง แต่ทางช่อง GM-May88 Channel ขออนุญาตพูดถึงกุฏิหลังที่3เป็นเพียงเท่านั้น เพราะว่าเป็นกุฏิที่หลวงพ่อพำนักอยู่นานที่สุด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2507 ถึงปีพุทธศักราช 2524 สร้างถวายโดยคุณครูทองคำสุพิษ อยู่ทางด้านทิศเหนือของโบสถ์ หลังคามุงสังกะสี บุฝ้าเพดาน ฝาและพื้นชั้นบนเป็นไม้แปรรูป มี2ห้อง พื้นชั้นล่างลาดซีเมนต์เปิดโล่ง หลวงพ่อมักนั่งรับแขกสนทนาธรรมะ ณ ใต้ถุนกุฏิแห่งนี้เป็นประจำ วัดหนองป่าพง เป็นวัดป่าฝ่ายอรัญญวาสี ซึ่งคำว่าอรัญญวาสี หมายถึงภิกษุผู้อยู่ในป่า หรือที่เรียกโดยทั่วไปว่าพระป่า ซึ่งมีกิจวัตรประจำวันเน้นหนักไปในทางวิปัสสนาธุระ คืออบรมจิตเจริญปัญญา นุ่งห่มด้วยผ้าสีกรัก มุ่งการปฏิบัติธรรมและการเผยแผ่เป็นหลัก นิกายในศาสนาพุทธ แบ่งออกเป็น3นิกายใหญ่ๆได้แก่ เถรวาท แยกออกเป็นมหานิกาย และธรรมยุติกนิกาย นิกายมหายาน แยกออกเป็นเชน นิกายวัชรยาน แยกออกเป็นทิเบต และเกลุกะ และวัดหนองป่าพง เป็นเถรวาทมหานิกาย ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ มุ่งหมายที่การประพฤติพรหมจรรย์ ตามรอยพระยุคลบาทของพระโคดมพุทธเจ้าที่ทรงดำรงพระชนชีพในป่า เพื่อค้นคว้าแสวงหาทางพ้นทุกข์ แล้วทรงนำความรู้แจ้งเห็นจริงนั้น มาเผยแผ่เกื้อกูลความสุขแก่มหาชนทั่วไป วัดหนองป่าพงมีความแตกต่างจากวัดอื่นคือ มีการกำหนดข้อกติกาสงฆ์ ซึ่งเลือกสรรมาจากธรรมะและวินัยของพระโคดมพุทธเจ้า โดยมิได้เพิกถอนหรือบัญญัติสิ่งใดเพิ่มเติม เพียงแต่นำธรรมะและวินัยมาประกอบกันขึ้นเป็นกติกา เพื่อควบคุมความประพฤติของภิกษุสามเณร ไม่ให้ออกจากแนวทางของพระพุทธองค์ เหตุและผลของหลวงปู่ชาสุภัทโท ที่ได้กำหนดข้อกติกาสงฆ์นี้ขึ้น สืบเนื่องมาจากการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ของวัดสาขาและจำนวนภิกษุสามเณร ในปีพุทธศักราช 2500 หลวงปู่ชาสุภัทโท จึงกำหนดข้อกติกาสงฆ์นี้ขึ้น เพื่อใช้เป็นรากฐานของข้อวัดปฏิบัติ ในวัดหนองป่าพงและสาขา ซึ่งถือว่ากติกานี้ คือตัวแทนส่วนหนึ่งของหลวงพ่อชาสุภัทโทในปัจจุบัน วัดหนองป่าพง มีวัดในสาขาเป็นจำนวนมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากการเผยแผ่พุทธศาสนาสายวิปัสสนากรรมฐาน โดยบรรดาพระลูกศิษย์ซึ่งศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่ชาสุภัทโท ปฏิปทาหมายถึงการดำเนินและความประพฤติ ชีวประวัติหลวงปู่ชาสุภัทโท ผู้ริเริ่มก่อตั้งวัดหนองป่าพง พระโพธิญาณเถระ นามเดิมชาช่วงโชติ เกิดเมื่อวันศุกร์ขึ้น7ค่ำเดือน7ปีมะเมีย ตรงกับวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2461 ณ บ้านจิกก่อหมู่ที่ 9 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายมา มารดาชื่อนางพิมพ์ช่วงโชติ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน10 คน หลวงปู่ชาสุภัทโท เป็นบุตรคนที่5 ตอนเด็กๆคิดอยากจะเล่นเป็นพระ ก็เลยตั้งตนเป็นสมภารขึ้นมา เอาผ้าขาวม้าห่มเป็นจีวร ถึงเวลาฉันเพล ก็ตีระฆังแก๊งแก๊งให้เพื่อนๆที่เล่นเป็นโยมอุปถาก เอาน้ำมาให้แล้วรับศีลรับพร หลังจากจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่1 จากโรงเรียนบ้านก่อ เด็กชายชาได้ขอให้พ่อแม่พาตัวไปฝากเป็นลูกศิษย์วัด พ่อแม่ก็ไม่ขัดข้อง และพาไปอยู่ในความอุปการะของพระอาจารย์ที่วัดบ้านก่อนอก เด็กชายชาจึงมีโอกาสได้เรียนรู้กฎระเบียบและกิจวัตรประจำวันต่างๆตามวิสัยเด็กวัดเป็นครั้งแรก หลังจากได้รับการอบรมพอสมควร และมีอายุถึงเกณฑ์บรรพชา เจ้าอาวาสเห็นว่าเป็นเด็กเรียบร้อย รู้จักอุปถากรับใช้ครูบาอาจารย์ด้วยดีตลอดมา อีกทั้งขยันหมั่นเพียร จึงจัดการให้ได้รับบรรพชาที่วัดบ้านก่อ โดยมีพระครูวิจิตรธรรมพานี หรือพวง เจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2474 ขณะนั้นอายุได้ 13 ปี เมื่อนายชาอายุครบ 21 ปี และทราบว่าไม่ต้องเข้ารับราชการทหาร ก็ตัดสินใจออกบวชด้วยความชื่นชมยินดีของโยมพ่อโยมแม่ แต่ได้ลาสิกขาเมื่ออายุได้ 16 ปี เพื่อเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวในกิจการงานต่างๆ โดยเฉพาะการทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัว ได้อุปสมบทในวันพุธที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2482 เวลา 13.55 นาที ที่พัทธสีมาวัดก่อในตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูอินทรสารคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิรุณสุตการ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการสวน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุภัทโท แปลว่าผู้เจริญด้วยดี สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย และคณะสงฆ์ไทยได้ให้การอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา ด้วยการทำนุบำรุงศาสนาในสี่มิติคือ บำรุงศาสนธรรม อุปถัมภ์ศาสนบุคคล บันดาลดลศาสนวัตถุ ทำนุศาสนพิธี พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นพุทธมามกะ ผู้ซึ่งเปี่ยมด้วยพระราชศรัทธา ในพระบวรพุทธศาสนา เคารพยึดมั่นในพระรัตนตรัย และทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภก ทรงอุปถัมภ์ค้ำชู จรรโลงพระพุทธศาสนา ดำรงพระองค์สืบสาน พระราชจริยวัตรของสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า ตลอดรัชสมัยแผ่นดินของพระองค์ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสมณศักดิ์ หลวงพ่อชา สุภัทโท เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระโพธิญาณเถระ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 พระโพธิญาณเถระ หรือหลวงปู่ชาสุภัทโท ได้ละสังขารเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2535 อายุในขณะนั้น 73 ปี 52 พรรษา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนถึงบัดนี้ ทุกกลุ่มทุกเหล่า ถ้าขาดความคารวะกันแล้ว ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ แม้ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็เหมือนกัน จะเป็นฆราวาส จะเป็นบรรพชิต ถ้าขาดความเคารพคารวะ ความมั่นคงก็ไม่มี ถ้าความเคารพคารวะไม่มี ก็เกิดความประมาท กิจวัตรทุกอย่างมันก็เสื่อมทรามไป ถ้าหากว่าทางช่องได้ประมาทพลาดพลั้ง พูดถึงประวัติความเป็นมาของวัดหนองป่าพง และชีวประวัติของหลวงปู่ชาสุภัทโท ผิดพลาดไปประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทางช่องและทีมงานไม่ได้มีเจตนาที่จะบิดเบือน หรือเสริมแต่งแต่อย่างใด เพียงแต่ขอเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจให้พุทธศาสนิกชน ในช่วงที่ไวรัสโคโรนา 19 ระบาดทั่วโลกเป็นเพียงเท่านั้น ทางช่องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง และสะสมเสบียงบุญ ไปพร้อมๆกับทางช่องและทีมงาน ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วพบกัน EP ต่อไปค่ะ